สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับ PeeWarn เป็น ครั้งแรกนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของการยื่นแบบ เสียภาษี เงินได้บุคคลธรรมดาประจำปี 2563 นะครับ ซึ่งมีกำหนดเวลายื่นแบบ 31 มีนานะครับ 31 มีนานี้นะครับ ยื่นด้วยกระดาษหรือยื่นด้วย paper นะครับ แต่ถ้ายื่นด้วยอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ กรมสรรพากรขยายให้ ถึง 30 มิถุนา 2564 นะครับ หลายคนก็สงสัยว่าทำไมต้อง ยื่นแบบเสียภาษีนะครับ ภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ประชาชนทุกคนนะครับที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราต้องเสียภาษีนะครับ เพราะว่า มีการกำหนดไว้ใน รัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ประมวลรัษฎากร ประมวลรัษฎากรก็เป็นกฎหมายนะฉบับหนึ่งที่ให้อำนาจ สรรพากรเนี่ยในการจัดเก็บภาษี แล้วก็กำหนดหน้าที่ของประชาชนชาวไทยเราเนี่ยให้เสียภาษีทีนี้นะครับพอเก็บภาษีแล้ว เงินเนี่ยจะเอาไปทำอะไรนะครับ เงินที่เก็บภาษีมาได้นี่ก็จะไป ให้กับรัฐบาลจับจ่ายใช้สอยในโครงการต่างๆ เช่น โครงการคนละครึ่งนะครับ ที่เรารู้จักกันนี่นะครับ หรือใช้ไปทำถนนหนทางนะครับ ไปจ่ายเงินเดือนให้กับ ข้าราชการให้ครูให้หมอให้ตำรวจให้ทหาร ทำถนนทำไฟฟ้าประปา หรือเอาไป ให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ใช้ซื้อวัสดุ ป้องกันต่อต้านโควิด วัคซีนต่างๆ ทุกอย่างนะครับ เงินทุกอย่างของประเทศชาติเนี่ยล้วนแต่มาจากภาษี ซึ่งกรมสรรพากรก็มีหน้าที่จัดเก็บ เป็น หน่วยงานหลักนะครับ เงินได้ประเภทที่1เนี่ยได้แก่เงินได้จากการจ้าง แรงงานนะครับ เงินได้จากการจ้างแรงงานนี้ก็เป็น เงินได้เช่น เงินเดือน เบี้ยเลี้ยง โบนัสนะครับ ค่าเล่าเรียนบุตรที่นายจ้างจ่ายให้นะครับ อยู่บ้านนายจ้างฟรีโดยไม่เสียค่าเช่านะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้เหมือนกันนะครับ กรมสรรพากรก็มีวิธีคิดนะครับเขาจะดูว่าการได้อยู่บ้านฟรีโดยไม่เสียค่าเช่าเนี่ยเขาคิด เป็น 20% ของ เงินเดือนนะครับ แล้วก็ประโยชน์อื่นที่นายจ้างออกให้นะครับ เช่น บางบริษัทเห็นไหมเวลาซื้อตัวเนี่ยเขาก็จะไปจ่าย ค่า หนี้ชำระหนี้ให้กับ พนักงานนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของค่าภาษี ที่บริษัทจ่ายให้พนักงานนะครับ เช่นพนักงานท่านหนึ่งเนี่ยมีเงินเดือนเนี่ยทั้งปีเนี่ย1 ล้านบาทนะครับ บริษัทก็จ่ายค่าภาษีให้เนี่ย 50,000 บาทนะ เพราะฉะนั้นสิ้นปีเนี่ยถือว่าพนักงานท่านนี้เนี่ยมีรายได้1 ล้านกับ 50,000 บาทนะครับ ไม่ใช่1 ล้านนะครับ เพราะถือเป็นเงินได้เหมือนกัน เงินค่าภาษีที่นายจ้างออกให้นะครับ เบี้ยเลี้ยงนะครับ เบี้ยเลี้ยงโบนัส พวกนี้ต้องมาจากการจ้างแรงงานนะครับก็คือพนักงานที่ได้รับเงินเดือนประจำนะครับประเภทที่2เนี่ยเป็นการ เงินได้จากการรับทำงานให้นะครับหน้าที่งานตำแหน่งงานนะครับ หรือว่าเป็นค่านายหน้านะครับค่า ได้อยู่บ้านของนายจ้างฟรีนะครับแต่วงเล็บ2เนี่ยมันจะต่างกับวงเล็บ1คือวงเล็บ2เนี่ยไม่ได้เกิดจากการจ้างแรงงานนะครับเป็นการรับทำงานให้นะครับเป็นทำงานเป็น ดูผลสำเร็จของงานนะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นการ จากการจ้างทำของนะครับ เช่นเบี้ยประชุมของคณะกรรมการ รัฐวิสาหกิจนะครับเบี้ยประชุมของคณะกรรมการสหกรณ์นะครับ หรือเป็นการเชิญวิทยากรมาพูดในบริษัทนะครับเหล่านี้จะเป็นเงินได้ประเภทที่2ซึ่งเงินได้ประเภทที่2นี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ เงินได้ประเภทที่8ที่จะพูดถึงต่อไปแต่ว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับ ประเภทที่2นี่อาจจะลงแค่แรง ของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่มีการลงทุน ไม่มีรายจ่ายที่สูงถ้ามีรายจ่ายสูงก็จะเข้า วงเล็บ8ไปเงินได้ประเภทที่8ไปนะครับ ต่อไปเป็นเงินได้ประเภทที่3นะครับก็คือค่าสิทธิ์นะครับค่าสิทธิ์ค่า เครื่องหมายการค้าพวกสิทธิบัตรนะครับ ค่าสิทธิ์ก็เป็นอาจต้องเป็นเกี่ยวกับพวกทรัพย์สินทางปัญญาเท่านั้นนะครับไม่ใช่สิทธิ์อื่นๆนะครับเช่นการเขียนบทความ แล้วก็ส่งไปให้นิตยสารตีพิมพ์อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเป็น คิดประดิษฐ์สิ่งอะไรขึ้นมาแล้วก็มีลิขสิทธิ์แล้วก็ให้คนอื่นใช้ค่า สิทธิบัตรนั้นนะครับก็เป็นอันนี้ก็เป็นเงินได้ประเภทที่3เหมือนกันนะครับ ต่อไปประเภทที่4ประเภทที่4ก็เป็นเงินได้จากทุนหมายความว่าเรามีทุนแล้วเราก็เอาไปลงทุนเช่นเอาไปฝากแล้วก็ได้เกิดดอกเบี้ยขึ้นมานะครับเกิดดอกเบี้ยเกิด มีเงินปันผลในรูปของบริษัทนะครับหรือถ้าเป็นบางบริษัทเนี่ยเช่น กิจการที่ได้รับ BOI เขาส่งเสริมการลงทุนเนี่ยนะครับเขา ไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหมครับแต่ว่าก็อาจจะมีการจ่ายโบนัสให้กับ ผู้ที่ถือหุ้น บางท่านนะครับเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเงินได้จากทุนเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ต้องนำมาเสียภาษีในเงินได้ประเภทที่4นะครับต่อไปเป็นประเภทที่5นะครับก็คือการให้เช่าทรัพย์สินก็พวกให้เช่าบ้านนะครับเช่าบ้านเช่ารถเนี่ยนะครับเป็นเงินได้ประเภทที่5หรือ การผิดสัญญาเช่าซื้อทรัพย์สินนะครับแล้วก็ คนให้เช่าซื้อเขามีรายได้นะครับหรือการผิดสัญญาซื้อขายเงินผ่อน นะครับ ผิดสัญญาซื้อขายเงินผ่อนแล้วก็ คนที่ให้ ซื้อขายไปเนี่ยได้รับทรัพย์กลับคืนมาอย่างนี้ก็เป็น เงินได้ประเภทที่5นะครับเงินได้ประเภทที่6นะครับก็เป็นเงินได้จากวิชาชีพอิสระนะครับเช่นวิชาชีพกฎหมายวิชาชีพกฎหมายนี่จะต้องเป็นเรื่องของการว่าความนะครับ แล้วก็การประกอบโรคศิลป์นะครับการประกอบโรคศิลป์นี้ก็ ต้องเป็นการทำต่อร่างกายมนุษย์นะครับ ทำต่อร่างกาย รักษาต่อมนุษย์พวกแพทย์ทันตแพทย์นะครับ ต้องเป็นการรักษาเกี่ยวกับมนุษย์แต่ข้อสังเกตก็คือเงินได้ของ โรคประกอบโรคศิลป์เนี่ยเราต้องดูนะครับว่าถ้าแพทย์ที่ ทำงานรับเงินเดือนนะครับ จากหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนกันแล้วแต่นะนั้น เช่นนั้นจะเป็นเงินได้จาก ประเภทที่1เงินได้จากการจ้างแรงงานก็จะเป็นเงินเดือนไปประเภทที่6นี่ ลักษณะคล้ายๆเปิดคลินิกของตนเองต่อไปเป็นรายได้ จาก วิศวกรรมนะครับพวกวิศวกรรมสถาปัตย์นะครับ วิศวกรรมสถาปัตย์ หรือ การบัญชีนะครับการบัญชีก็พวกทำบัญชีหรือตรวจสอบบัญชีนะครับ ตรวจสอบบัญชี ปาณีตศิลป์นะครับปาณีตศิลปกรรมเนี่ยก็เป็นคุณค่าทางเป็นเรื่องของคุณค่าทางศิลปะเช่นการวาดภาพนะครับ รับจ้างวาดภาพพวกนี้นะครับ เงินได้ประเภทที่7เนี่ยนะครับเป็นเงินได้จากการ รับเหมาก่อสร้าง ซึ่งผู้รับเหมาเนี่ยต้องลงทุนนะครับจัดหาสัมภาระนะครับในส่วนที่สาระสำคัญนะครับนอกจากเครื่องมือนะครับ เช่นรับจ้างทาสีนะครับ ซ่อมบ้านอะไรเงี้ยเนาะต้องหา แรงงานอะไรเงี้ยนะครับ เข้าไปด้วย นะครับนอกจากสีแล้วมีเครื่องมืออะไรต่างๆด้วยนะครับเป็นวงเล็บ ประเภทที่7นะครับ เงินได้ประเภทที่8ก็เป็นเงินได้ ต่างๆที่ไม่ครอบคลุมเงินได้1 ถึง 7ที่กล่าวมาเลยนะครับเป็นเรื่องของการประกอบธุรกิจอุตสาหกรรมขนส่งนะครับ นักแสดง หรือยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับ พวกนี้ต้องเสียภาษี จากเงินได้ประเภทที่8หมดหรือคนที่ได้เงินมาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นการพนันหรือ ไม่สิ่งไม่ถูกต้องตามกฎหมายต่างๆค้าหวยเถื่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับต้องมาเสีย เงินได้ประเภทที่8หมดเพราะกฎหมายกรมศุลกากรให้อำนาจสรรพากรจัดเก็บเงินได้ประเภทนี้ไว้นะครับ สำหรับ นักแสดงนะครับนักแสดงก็เข้าวงเล็บ8นะครับนักแสดงสาธารณะนะครับ แต่นักแสดงเนี่ย ซึ่งกรมสรรพากรเขาจะมีกฎหมายอยู่ฉบับหนึ่งนะครับไปดูคำสั่งกรมสรรพากรที่ป102นะครับทับ2544นะครับซึ่งเขาก็จะบอกไว้ว่านักแสดงเนี่ยคือใครบ้างนะครับแต่นักแสดงเนี่ยเขาจะไม่รวมถึงพวกพิธีกรหรือพวกโฆษกนะครับ บุคคลที่มีเงินได้8ประเภทตามที่ผม ได้พูดคุยไปแล้วเนี่ยนะครับ ทั้งปีของปี63นะ2563เนี่ยนะครับ มีจำนวน เกณฑ์ถึง ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่ โสดนะครับที่โสดเนี่ยก็ มนุษย์เงินเดือนอย่างเดียวเนี่ยก็ 120,000 นะครับ แต่ถ้าเป็น คนโสดที่มีเงินเดือนแล้วก็เงินได้ประเภทอื่นด้วยนะครับเงินเดือนและประเภทอื่นด้วยเนี่ยก็ มากกว่า 60,000 บาทนะครับมากกว่า 60,000 บาท ของปี 2563 ต้องยื่นแบบเสียภาษีนะครับแต่ถ้าเงินเดือนอย่างเดียวเนี่ย 120,000 บาทสำหรับคนที่มีคู่นะครับ ถ้ามีเงินเดือนอย่างเดียวนี้ก็ 220,000 บาทในปี 63 ก็ต้องยื่นแบบเสียภาษีในปีนี้นะครับ ถ้ามีเงินเดือนหรือเงินได้ประเภทอื่นด้วยเนี่ยนะครับก็ 120,000 บาทนะครับถ้ามีคู่ 220,000 ใช่ไหมครับ เงินเดือนอย่างเดียวแต่ถ้า เงินเดือนบวกเงินอื่นๆด้วย 120,000 บาทท่านต้องยื่นแบบเสียภาษีนะครับภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับด้วยกระดาษนะครับไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่นะครับที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาทั่วประเทศนะครับแต่ถ้าท่านยื่น ด้วยทางอินเทอร์เน็ตนะครับ สรรพากรขยายให้ถึง 30 มิถุนายน 2564 นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็ จบเรื่องเงินได้8ประเภทนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป เราจะมาพูดคุยของเรื่องค่าลดหย่อน กันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ